โอเคนะครับ วันนี้เราอยู่ในรายการ FirstDerick Chanel กับผมเฟิร์สนะ ในเกม Minecraft กับโปรเจกต์ Minecraft Hunter ใน part ที่ 10 นะครับผม โดยที่ ผมจะไม่อ้อมค้อมเนาะเพราะอัดไปรอบนึงแล้ว และทีนี้ประเด็นคือดัน fail นะครับ ก็คือไอที่อัดไปแล้วคือผมไปลงเหมืองเพื่อที่จะตามล่าหายักษ์ Troll นะครับ คือล่ายักษ์ Troll แหละ part เนี้ย แต่ทีนี้ ไอเราอ่านสมุดนะครับว่ามันมีแค่หน้าตามันเป็นอย่างนี้นะ มันจะมีแค่ถ้ำในป่า ภูเขาแล้วก็ biome ที่เป็นน้ำแข็งนะครับ ซึ่งประเด็นคือไอ้ถ้ำที่ผมไปลงที่ fail ไปอะ มันอยู่ใน biome ทะเลทราย ซึ่งมันไม่มี นะครับเลย fail แต่ข้อดีคือเราได้พวกเพชรได้แร่อะไรมาเยอะขึ้นนะครับ แล้วก็ไปเก็บถ่านมาด้วย ก็เอาเป็นว่าช่างมันก่อน คือผมจะไม่อ้อมค้อมแล้วรอบนี้ คือรีบเลยนะ ก็อันนี้ก็จะเป็นชั้นล่างนะครับ ที่เราลงไปปกติ แล้วผมก็ทำตรงนี้เป็นห้องเก็บคอลเลกชันนะครับ ทะลุหลังภาพมามีประตู ไอพวก นี้ก็คือบล็อกเทราโคต้านะครับ หรือ clay ที่เผาแล้ว ซึ่งถามว่าเอา clay มาจากไหนเยอะแยะจำได้ไหมครับอาจจะช่วยลิ้นพัน <laughs> จำได้ไหมครับ จากไอที่เราทำฟาร์มปวกเนาะนั่นแหละได้ clay เยอะมาก แล้วก็ตอนนี้คอลเลกชันแมลงเราครบแล้วนะครับผม แล้วก็ผมก็เอาย้ายคอลเลกชันมาแล้วมาอยู่นี่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็แปะป้ายชื่อใส่เลยเรียบร้อยหมดแล้ว อันนี้คือของแมลงเสร็จแล้ว เหลือ แค่ของไอ้ นั่นไฟนะครับผม ซึ่งเดี๋ยวไปลงเหมือง นะครับ มัน fail แบบ fail หนักนะครับ ก็แล้วก็เราอธิบายไปหมดแล้วนี่วะ ก็คือ เนี่ยคือคอลเลกชันในพวกนี้เดี๋ยวค่อยเอาไปใส่นะครับ แล้วก็คอลเลกชันอีกอย่างหนึ่งที่ผมต้องการคือ Troll จะเป็นชุดของพวก Troll นะครับ นี่จะเป็นชุด Troll ของแต่ละแบบมี3แบบนะครับ แล้วก็เป็นอาวุธ อาวุธนี่คือเอาแบบไหนก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เราจะไปลงเหมือง นะครับ รู้สึก fail แล้วก็อันนี้มันจะไม่เหมือนในธรรมชาติเนาะรังปลวกคือมันจะสูงแบบในธรรมชาติไม่ได้ เพราะไอ้เครื่องนี้มันจะคอยเก็บ นะครับ ซึ่งตอนนี้อาหารเราเยอะมาก คือตอนนี้ในตัวผมก็มีพวกเนื้อไก่แล้ว แล้วก็เท้ากระต่ายผมยังไม่มีโอกาสไปเก็บเนาะ เพราะว่ามัน หายากจริงๆอ่ะ แล้วก็มาอธิบายก่อนคือตอนที่ผมทำไอ้นั่นน่ะ ทำไอ้ห้องเก็บนะผมทะลุมานี่แล้วผมก็มาเจอไอ้เนี่ยคือมันเป็นต้นไม้นะครับต้นไอ้เนี่ยแหละบังอยู่แล้วพอผมขุดออกปุ๊บ เอ๊ะตัวอะไรยืนอยู่ เป็นโทนะครับซึ่งตอนที่ผมขุดต้นไม้ออกอ่ะ มันเป็นหินไปแล้วนะ คือผมสงสัยว่ามันมาจากไหนนะครับอันนี้คือโทเนาะ อันนี้ผมทำไว้ไอ้พื้นนี่ผมก็ปูให้ รู้ว่าผมก็เป็นคนทำแล้วก็แปะป้าย Troll is die by the sun Troll statues นะครับก็คือ โทตัวเนี้ยตายเพราะพระอาทิตย์นะครับซึ่งอยู่นู่น และกลายเป็นรูปปั้นไปแล้วนะครับ ก็คือโท จะอยู่แต่ในเหมืองลึกนะครับในถ้ำลึกถ้าเกิดออกมาโดนแสงแดดเมื่อไหร่มันจะกลายเป็นหินทันทีนะครับโดยที่มันจะถืออะไรอยู่ก็ตามพอมองพอพระอาทิตย์ปุ๊บมันก็จะ เงยหน้าขึ้นแล้วก็ ถือของอย่างนั้นนะครับ แล้วก็กลายเป็นหินอย่างที่เห็นซึ่งถามว่ามีของไหมตัวนี้ไม่เห็นของนะครับ ก็คือกลายเป็นรูปปั้นเลยเท่ากับว่า ผมกำลังสงสัยว่ามันมาจากไหน นะครับเพราะว่าอยู่ดีๆมันมาโผล่นี่เลย ผมมาเจอมันเป็นรูปปั้นนะครับก็ถือว่าเป็นหนึ่งในคอลเลกชันเลยก็ได้นะ แต่ว่าถ้าเกิดขุดมันจะกลายเป็นก้อนหินแบบ cobblestone เฉยๆนะครับคือไม่ได้รูปปั้นมา ก็จะเอาไปเก็บในนู้นไม่ได้ก็คือเป็นกลางแจ้งอย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้นผมเลยจะมาสืบสวนปักไฟก่อนแป๊บนึง ผมเลยจะมาสืบสวนว่ามันมาจากไหนกัน นะครับโดยที่ biome ที่มันจะอยู่ มีแค่ forest เทือกเขาแล้วก็ biome หนาวนะครับซึ่ง biome หนาวมีตัวอะไรมีมังกรน้ำแข็งครับ ซึ่งถามว่าเราไปเจอ biome หนาวหรือยัง ยังไม่เจอนะครับอันนี้ใครปกติเนาะ นึกว่า Rotten Egg ถ้าเป็น Rotten Egg กันชัดเจนอะ คือ part นี้ผมว่าจะล่ายักษ์โทนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่างๆผมจะลงเหมืองอ๋อแล้วก็พรุ่งนี้ผมไม่อยู่นะครับไปมหาลัย ไปจัดการเรื่องคือพาน้องปีหนึ่งไปรายงานตัวนะครับก็จะไม่อยู่ ตาม step แต่ว่าพอหลังจากนั้นเดี๋ยวก่อนจะเปิดเทอมผมก็จะทำให้ยาวๆเลยนะครับ ชื่อ part นี้จะเป็น part พิเศษไหม ก็ต้องมารอลุ้นกันอีกทีนะครับ เขาบอกว่า Troll จะเกิดใน biome forest ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจว่า birch forest dark oak forest อะไรพวกนี้ได้หรือเปล่านะครับ อันนี้เรากลับมาตรงไอ้ Pixie Village แล้ว นะครับก็ Pixie ตอนนี้ยังเจอแค่หมู่บ้านเดียวอยู่ เท่ากับว่าคือผมต้องหา biome ที่เป็นป่า ซึ่ง biome ป่ามันจะต้องมีถ้ำด้วย ซึ่งตอนนี้ผมมาแผ่นนะครับก็คือทุ่งหญ้า เมื่ออันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่าแถวนี้จะมีเปล่า biome ที่มันเป็นป่า พอเขาบอกไม่ป่าก็ฮิวนะครับ ก็คือภูเขา ไม่ป่าก็คือภูเขาแล้วก็ไบโอม หนาวเย็นนะครับ ในนี้มี Rotten Egg เนี่ย ถ้ามีนี่ได้เพิ่มอีกก็ ดีนะ กระตุกหน่อยนะครับ เพราะว่าเปิดแมป เพราะเราเพิ่งมา ถ้าเป็นแถวบ้านเรามันจะไม่กระตุก เพราะว่าเราอยู่ตรงนานแล้วนะครับ เพราะอันนี้เป็นถ้ำเนาะ แต่ไม่รู้ว่าลึกหรือเปล่า แต่ดูท่ามันจะลึกนะ ถ้ำอยู่ในไบโอมแพนไม่ได้อะ แต่ถ้าถ้ำลงมาฝั่งเนี้ย อยู่ในไบโอมแพน ก็คือทุ่งโล่งนะครับ ก็ไม่รู้จะมีเปล่านะ แต่ภาวนาให้มีอะตอนเนี้ย ไม่อยากเฟลรอบที่2เมื่อกี้ผมเห็น นึกว่าใครใส่เกราะเพชรมายืนอยู่ตรงนี้ ตาฝาดแล้วตรงนี้ ชึบ รอบนี้ผมจะไม่ปรับแสงละ เพราะผมเอาท็อตมาด้วยละ นะครับ ก็เนี่ยแหละ วิ่งหาไป เขาบอกว่ามันจะอยู่ในถ้ำที่ลึกมาก นะครับ ซึ่งตอนนี้ยังไม่เห็นเลย คือมันจะมีเสียงมาก่อนเลยพวกเนี้ย นะครับ พวกโทอะไรมันจะมีเสียงคำรามอะไรแบบดังลั่นชัดเจนมาก อันนี้ก็จะเป็นทางลงลึกไปอีก มีโอกาส แต่คือเสียงมันน่าขนลุกไง ขนาดตอนนี้ผมยังไม่เจอยังขนลุกเลย กินอาหารครับแป๊บนึง อันนี้เสียงซอมบี้แล้วไม่ใช่ละ ไบโอมแพน ซอมบี้นักใช่ไหม ถ้าเกิดเราหาไม่เจอจริงๆก็คือ เหนื่อยฟรีนะครับ แต่ดูท่าน่าจะไม่เจอนะเนี่ย ตอนนี้แร่ที่ขาดแคลนที่สุดก็คือถ่านนะครับผม แต่พอมีที่ขุด ฟอร์จูนแล้วมันก็ ไม่ได้ขาดแล้วอะ คือผมมีที่ขุดฟอร์จูนแล้วนะครับตอนนี้ อันนี้มันเข้าไบโอมไหนเนี่ย ประเด็นคือผมตามหา โทนะ เราอยู่ไบโอมแผน ทุ่งโล่งเงี้ย ความจริงเราทำเหมืองเราได้ แต่ผมว่าไม่เอาเลยวะ ขี้เกียจ คืออยากจะทำแต่ต้องทำหลังใหม่นะครับ เหมืองของเราเองอะ แต่ตอนเนี้ยคือที่ผมอยากรู้คือ โทมันอยู่ไหน ถ้าไม่ใช่ตรงนี้ผมก็ต้องไปหาที่มันเป็นป่าแบบป่าจริงๆอะ Village ไม่ Dragon Nest 6เหรอ มันมี Dragon Nest อันหนึ่งที่มันอยู่ บนเขานี่หว่า เดี๋ยวผมหาก่อนจำไม่ได้4ป่ะ นี่ไง Dragon Nest 4ฟุกนะฮะ โอเคเราอยู่บน Dragon Nest 4นะครับซึ่ง biome มันเป็น Extreme Hill M แปลว่าเราจะต้องเจอนะครับสักตัวแหละ แต่ว่าการจะเจอคือเราต้องหาถ้ำให้ได้ก่อน แต่เมื่อกี้ผมเห็นแวบๆแต่มันดันไม่โอ้ใช่นี่หว่าผมนึกว่าเป็นสีดำของไอ้นั่น สีดำของไอ้รังมังกร ขอให้ลึกขอให้ลึกขอให้ลงลึกๆโอ้ลึกมากเลย ถ้ำทางตัน เฮ้ย คือมันหายากนะครับพวกถ้ำนะ ก็ตามที่บอกไปนะครับจะกระตุกเพราะว่าเราเปิดแมป ถ้าเกิดไม่เจอที่นี่จริงๆเราจะต้องหาไบโอมใหม่แล้วนะ เป็นไอ้พวกนั่นอะ ไบโอมน้ำแข็งอะ แต่ผมว่ามันต้องมีบ้างแหละ ลามะ ผมไม่ฆ่าหรอก ฆ่าแล้วมันได้หนังแต่ว่าตอนนี้เราไม่ต้องการหนัง อะไรหนังวัวแล้วไงเพราะว่ามันเยอะไปแล้ว นี่ไงนี่ไงนี่ไง แท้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  โอ้ยท้องร้องหิวแล้วเนี่ย ชึบแคสเกมจนหิวนะครับ โอ้ไม่มี ขุดถ่านหมดเลยแล้วมัน ขุดถ่าน เอามาเผื่อไว้ทำ ทอสนะครับ ชึบแล้วก็ปักไฟอันนี้คือผมขี้เกียจปรับแสงนะครับก็ ไม่ต้องห่วงเรื่องมืดหรอกเพราะว่ายังไงผมก็มีท็อต เอามาด้วย นะครับเขาบอกว่าจะเป็นถ้ำลึกๆซึ่งตอนนี้ผมยังไม่เห็นเลยสักอันเนี่ย สมมติผมปรับ cave layer ชั้น4ชั้น9ชั้น4ผมว่าผมเห็นถ้ำนะ สีเขียวนะ มันบอกอยู่ y ที่เท่าไหร่ y 48ถึง63ซึ่งตัวเราอยู่นี่ใช่ไหมถ้ำมันอยู่นู่น แต่ผม หวาดเสียวว่าอันนี้จะเป็นโท เนี่ยแล้วดูดิมันเขียวๆเหมือนรังเมดูซ่าเลย ต้องลองแล้วจังหวะนี้ ก็คือเรามาโผล่นี่ใช่ไหม ดูกันว่ามันอยู่ไหน เลยละเลยละ คือเดี๋ยวผมจะขุดลงไปเองเลย ไม่แคร์ละ ขุดลงนี้เลย มืดก็ปักไฟ นะครับ แล้วขุดลง ถ้ามืดเดี๋ยวผมคอยปักไฟให้ไม่ต้องห่วงนะครับมันเป็นถ้ำเขียวนั่นน่ะ ผมว่าผมเจอ ใน Minecraft ปกติมันไม่มีนะที่ผมเห็นแบบนั้นอะ อันนี้คือมืดใช่ไหมคือถ้ามืดเดี๋ยวปักท็อตให้นะครับ ก็ ทำนี้ไปเรื่อยๆลงมานี่แล้วแต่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  นะ จุดมุ่งหมายเราคืออาจไปเจอ undead ก็ได้อุ้ยค้างคาว อุ้ย creeper โอ้ man เดินชีเปอร์ชีเปอร์ไม้จะ creeper ใช่อี creeper creeper นะใช่ไหมเพลงก็เพราะเกิน เพลงเป็นของตัวเองด้วยนะ creeper นะ เดี๋ยวผมดูนะ เราวิ่งเลยไปไกลแล้วนะ ครับก็ part นี้คงจะไม่เจอ troll แน่ๆ อาจไปเจอ undead แทน เพราะตอนนี้ผมก็หวาดเสียวอยู่เหมือนกัน นะครับซึ่งตอนนี้เราอยู่กันตรง นี้ใช่ไหม แต่ถ้าเกิดผมวิ่งมา แล้วขึ้นไปตรงนี้ล่ะ ผมก็จะเจอครับ creeper แล้วก็ถ้าเกิดผมลงมาตรงนี้ มาอยู่นี่ก็จะเจอ skeleton ตัวหนึ่ง ที่มันดูน่าเกะกะและน่ารำคาญมาก ถ้าอยากรู้ว่าผมแค้นเลย skeleton นะครับให้ไปดูใน Minecraft Hardcore สำหรับคนที่ยังไม่เคยดูนะแต่ใครที่เคยดูแล้วก็คงรู้แล้วแหละ นะครับอันนี้ก็วางทิ้งไปเลยไม่ได้ใช้ อันนี้เป็นพวกอุ้ยลาวา ลาวาไม่เท่าไหร่หรอก ไออันตรงกลางลาวาเนี่ย โอ้เต็มเลยนี่หว่า ลาวา เอานี่เก็บ มันมีของดีอะไรตรงนี้แล้วเพชร นี่ ลงลาวาไปแล้ว โอ้ได้4อันไม่เป็นไรเรามีเยอะแล้ว ตอนนั้นได้ต้อง7เนี่ย ตอนนี้เราอยู่ ไหนวะเนี่ย เออมันไม่มีถ้ำแล้วเนี่ย แต่ว่าผมไม่นั่นมันลึกเกินแล้วเนี่ย เนี่ยผมลงมาลึกเกินปะ อันนี้อ๋ออันนี้มันนั่นปกตินี่วะ มันจะเป็นตรงไหน ไอ้ถ้ำเขียวๆเมื่อกี้ เนี่ยตรงนี้ใช่ไหม เดี๋ยวผมเช็คก่อนนะ ผมว่า ครับ ไม่ใช่สิ่งแปลกปลอมนะ <sighs> เพื่ออะไรเนี่ย มันไม่ใช่สิ่งแปลกปลอมนะครับแต่ว่าเป็น พื้นดินด้านบนนะครับ ซึ่งตอนนี้ลงมาขนาด y เท่าไหร่แล้วเนี่ย y 12แล้วผมยังไม่เจอโทแล้วอู้ยเจ็บไฟไหม้ แล้วไม่ได้เอาน้ำมาด้วย วิ่งเอา วิ่งดับไฟอ่ะ ผมยังไม่อยากตายคุณสตาร์ค save ก่อนเลย คุณสตาร์คผมรู้สึก ไม่ค่อยสบายตายเลย เมื่อกี้ที่ save ไว้มันก็จะเป็น ตัวเลข โอเค warp กลับมา คุณสตาร์คครับ ผมรู้สึกไม่ค่อยสบาย คุณสตาร์คผมยังไม่อยากตายอ่ะ สมเป็นปีเตอร์ปาร์เกอร์จริง สุดท้ายโทนี่สตาร์กก็ตายนะครับผมเศร้าใจจัง ชึบ แล้วก็ สาเหตุที่โทนี่สตาร์กตายนะครับเพราะว่าเขาเขียนตัดบทเนื่องจากโรเบิร์ตดาวนีย์จูเนียร์นั้นเขาไม่อยากเล่นบทไอรอนแมนต่อ นะครับ เพราะมีคนเรียกเขาแต่ว่าไอรอนแมนไอรอนแมน ไม่ได้เรียกชื่อเขาจริงๆเลยนะครับ เขาก็เลยรู้สึกว่า บทบาทชื่อตัวละครอะไรเงี้ยมันจะทับ ชื่อจริงตัวเองมาแล้ว นะครับ เดี๋ยวเราต้องหาทางไปที่ตรงนี้ คือตอนเนี้ยเราอยู่ตรงหน้าลาวาใช่ตรงลาวา แล้วผมจะไปยังไงเนี่ย มีทางตรงนี้เอ้าใครทำเงี้ย วางผิดชีวิตเปลี่ยน แต่ถ้าลงตรงนี้ก็เปลี่ยนเหมือนกัน ไม่ใช่ทางนี้ มันมีอีกทางนะครับ ก็คือที่ผมเห็นมันจะต้องไปฝั่งนู้นน่ะ นี่พอมาฝั่งนี้ปุ๊บ เห็นไหมมีน้ำอยู่นู่นด้วย เดี๋ยวไปตรงน้ำมัน เนี่ย มาตรงน้ำแล้ว เอ้า ท็อตเราก็อยู่นี่นี่หว่า อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย เฮ้ย เกือบตกน้ำแล้วล่ะ เฮ้ย เฮ้ย โทนี่สตาร์ค เฮ้ย เฮ้ย เมื่อกี้มัน เห็นไหมครับ เหมือนดวงตาเมื่อกี้ ผมจะบอกไว้เลยว่า บั๊กครับ แมปยังไม่โหลดเมื่อกี้ เป็นดวงดาว แต่เราก็ตกใจหมด นะครับ ก็จะเป็นทางนี้ ใช่ปะเนี่ย สรุป part นี้ผมมาเพื่ออะไรอะ ยังไม่เจอ troll เลย เอาเป็นว่าเดี๋ยวตัดก่อนแล้วกันนะครับ ถ้าเจอแล้วเดี๋ยวมาอัดใหม่ นะครับ แล้วมาต่อกัน ตอนที่เจอนะครับ ก็ยังไม่เจอหรอก แต่ว่าดันมาเจอรังมังกรเพิ่มอีก2รังนะครับ คือมีรังมังกรที่ต้องเคลียร์อีก ทั้งหมด4รังนะครับ คือตรงนี้1จะมา1ปุ๊บ ตรงนี้2แล้วก็ตรงด้านหน้าเรานะครับ3ซึ่งจุดที่ผมจะไปนะครับ ก็คือไม่เจอแล้ว เดี๋ยวต้องรอไปหาใน หลังใหม่นะครับ ก็จะเป็นพวกไบโอมน้ำแข็งละ ที่ผมหวังพึ่งนะ เพื่อจะเจอมังกรน้ำแข็งด้วยนะครับผม ก็เอาเป็นว่า part นี้ คงกลายเป็น part พิเศษนะครับ เพราะเดี๋ยวผมจะไปที่หมู่บ้านตรงนี้ แล้วก็สำรวจรอบนี้ก่อน เผื่อเจอ Cockatoo นะครับ เดี๋ยวนะ กดดูแผนที่นะครับ แล้วก็กดดูที่ Village นะครับ แล้วก็กดออกปุ๊บ มันก็จะขึ้นแผนที่ โอเค แปลว่าผมเลือกถูก Village ที่เราจะไปนะครับ คือสีชมพู เสร็จปุ๊บ พอมาถึงใช่ไหม กดเนียน เอาอันนี้ปิดก่อนนะครับ แล้วก็ดูว่าตรงไหนที่เรายังไม่เคยไป ตรงด้านหน้านี้ไปแล้วนะครับ ก็จะเหลือทางฝั่งนู้นที่ยังไม่ได้ไป เมื่อกี้มันเห็นตัวอะไร มันจะเร็วอะไรขนาดนั้นกระต่ายอะ เมื่อกี้เห็น2ตัวเนี่ย นี่นะ2ตัว อ๋อ ลูกกระต่ายไม่เอางั้นนะ เพราะฆ่าแล้วมันไม่ได้นะครับ เพราะอันนี้ผมไม่รู้นะ ว่ามันจะมี Cockatice ว่าอุ้ยมีลาด้วย เพราะถ้ามีก็ต้องเตรียมผ้าปิดปากไว้ไอ้ผ้าปิดปากทุย ผ้าปิดปากโควิดอะ <laughs> Cockatice มันไม่ได้ปล่อยโควิดสักหน่อย ก็คือต้องเตรียมผ้าปิดตาไว้นะครับ ไม่งั้นเราจะติด Wither รังปลวกแล้วเยอะเยอะ Cockatice ก็มีโอกาสเกิดจากไข่เน่านะครับ ซึ่งถามว่าทุ่งหญ้าสวรรค์หน้าแบบนี้ จะมี โทไหมไม่มีครับ อันนี้คือวิ่งทะลุมาแล้วอ่ะ ไหนดูแผนที่เฮ้ยตรงนี้ก็ยังไม่เคยมาเนี่ย คือที่ผมอยากรู้คือตรงนี้แต่ว่ามันมีมังกรเนี่ยคือเราต้องเคลียร์รังนั้นก่อน นะครับก็เป็นอีก วันหนึ่งแล้วเรามาวิ่งเปิดแมป นะครับ แล้วก็คอกคาไทสวรรค์หน้าก็จริงแต่ว่ามันจะไม่ได้เกิดแบบนี้นะ มันจะเป็นพวกนั้นมันจะเป็นสีดินแบบ คือไม่เหมือนเพื่อนเลยอะคือมันจะเป็นที่โล่งๆรกร้างแบบ ไม่มีอะไรเลยนะครับ บางทีเราต้องออกทะเลด้วยนะเนี่ย คือต้องออกไปที่ทะเล นะครับ บางทีอะนะ ต้องออกไปที่ทะเลเผื่อจะเจอไบโอมใหม่อย่าง jungle เงี้ยเราก็ต้องไปหา นะครับเพราะ jungle มันจะมีพวก แอฟริแด แล้วก็ไอตัวแมลงที่เป็นของ jungle นะครับ โอ้ยกระตุกเปิด map แล้วมันชอบกระตุกนะครับไม่ต้องสนใจ เพราะการวิ่งเปิด map มันกระตุกอยู่แล้ว โอ้ยเพราะมันโหลด map ไม่ทันนะครับ ชึบ เนี่ยประเด็นคือถ้าแปลว่าไอ้ forest นี่หมายถึงไอ้พวกป่าทั้งหมดได้หมดเลยใช่ไหม ผมจะได้จำไว้ไง เพราะยังไง info ผมก็ขึ้นให้ตอนนั้นไปแล้ว ในตอนที่ดูรูปปั้นไปแล้วนะครับของโท โอ้ยรังมังกรรังที่9บอ มาแล้วด้วยนะ ตั้งก่อน เมื่อกี้8ไปแล้วใช่ไหม แต่ว่าผมยังไม่ได้ save ไงเพราะว่าผม save เป็น7ทีเดียว เพราะว่ามันยังไงมันก็อยู่ด้วยกันอู้ยมังกรแดงด้วย จัดการมังกรเรียบร้อยนะครับผม เก็บก่อน อยากได้ชุดมังกรสีแดงต้องนานแล้วด้วย โอ้ยอันนี้นั่นจังเลย ดูดิอะไรทิ้งได้มั่งนี่ทิ้งมาเลยเยอะ ไข่ไก่ไม่ได้ใช้ หัวใจมังกรเก็บมายังหัวใจอะนี่ไง โอเคมังกรระดับ3นะครับ มันมีของไม่ได้ใช้เยอะ อะไรทิ้งได้ทิ้งอะตอนเนี้ย ไอเนี้ยทิ้งอะ คือแร่เงินตอนนี้ยังไม่ได้ใช้นะครับ เพราะว่า เขาเรียกว่าไงอะ คือมันยังไม่มีพวกแวมไพร์ที่ต้องใช้แร่เงินปราบนะครับ หรือมนุษย์หมาป่าเงี้ยมันต้องใช้แร่เงินไง แต่นี่มันยังไม่ได้ใช้นะครับ เพราะว่ายังไม่มี แต่จะเพิ่มมาในอนาคตนะครับ การอัปเดตครั้งต่อไป โอเค อันนี้รีมูฟไป ดา ก้อน มาโดเลย ดาก้อน เนส8 เซฟ นะครับ อ๋อเดี๋ยวดูของ โซ่ เดี๋ยวค่อยมาเก็บทีหลัง แล้วกัน เพราะว่ามันเยอะ นี่แค่กล่องเดียวมันเป็นไปไม่ได้แล้ว จริงมั้ยนะ แล้วก็มาโผล่ตรงทะเลนี่เงี้ย คือมันจะชอบมีซ่อน ผมสังเกตแล้ว ขอลองดูก่อน ไม่แน่ใจไง เพราะมันชอบมีซ่อนนะครับ แต่พวกนี้ผมจะเก็บไว้นี่ก่อน มันจะมีแค่อันเดียวมันเป็นไปไม่ได้แล้ว โอ้โห มังกรก็แย่แล้ว monster ทั้งนั้นเลย มังกรก็แย่แล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาดีๆ reload ดีๆ มัน bug reload ใช่ไหม อ๋อใช่ แล้วก็เวลาไปทะเลนะครับ ก็ต้องระวังตัวด้วย ใน mod นะ ในเกมนะ ไม่ใช่ชีวิตจริง ชีวิตจริงก็ระวังตัวด้วยนะครับ เพราะว่าฉลาม แต่ใน mod นี้นะครับ มันยังมีนางเงือกอีก ซึ่งแน่นอนว่า part หน้าผมจะออกทะเลแล้ว ออกทะเลนี่ไม่ใช่หมายถึงทะเลถลายออกนอกเรื่องนะครับ หมายถึงว่าไปผจญภัยในทะเลแล้ว จะเจอทั้ง sea serpent แล้วก็ siren นะครับ ซึ่งก็คือนางเงือก ซึ่งแน่นอนว่าต้องมีที่อุดหู ซึ่งเรามี ตั้งแต่ part แรกแล้วนะครับ แต่ไม่ค่อยได้ใช้ โอเค ก็เอาเป็นว่าสำหรับเกม Minecraft นะครับ กับโปรเจกต์ Minecraft Hunter ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะ ก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามกันด้วยนะฮะ อย่าลืมแชร์เพื่อนๆดูกันด้วยล่ะ ก็สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ